ทีนี้กลับมาที่อาเซียนบ้างค่ะ ความเคลื่อนไหวนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของอาเซียนเนี่ยเราก็ต้องติดตามนะ เพราะว่าเราเป็นหนึ่งในสมาชิกของอาเซียนด้วยนะคะ อย่างอันวาอิบราฮิมค่ะ นายกรัฐมนตรีของ มาเลเซียนะคะ ก็เดินทางออกนอกประเทศครั้งแรก ก็ก็ไปที่อินโดนีเซียค่ะ ไปพบปะกับประธานาธิบดีโจโกวิโดโด หารือแบบทวิภาคีนะคะ เนื่องจากว่ามาเลเซียกับอินโดนีเซียเนี่ยก็ถือว่าเป็นประเทศเพื่อนบ้านกัน แล้วก็เป็นคู่ค้าคนสำคัญด้วยนะคะสำหรับอินโดนีเซียต่อมาเลค่ะ ไปดูเรื่องนี้กันสักนิดนึงค่ะ นี่เป็นการเยือนต่างประเทศครั้งแรกของอันวาอิบราฮิม หลังจากที่เข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะคะ แล้วก็อินโดนีเซียก็เป็นคู่ค้ารายใหญ่นะ
ครับ
อันดับสองของมาเลเซีย แล้วก็เป็นผู้ลงทุนในมาเลเซียเป็นอันดับที่สามด้วย โดยการค้าระหว่างสองประเทศเมื่อปีที่แล้วคุณผู้ชมคะมีมูลค่านะสูงถึง สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเพิ่มจากปีก่อนถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ
ครับ นอกจากนี้นะครับทั้งสองฝ่ายก็ยังมีการหารือกันนะครับถึงเรื่องการที่มาเลเซียมีความสนใจที่จะไปลงทุนในเมืองนูซันตารานะครับซึ่งเป็นแผนการสร้างเมืองหลวงใหม่ของอินโดนีเซียนะครับซึ่งตรงนี้นะครับทางนักลงทุนจากมาเลเซียก็มีความสนใจที่จะ เข้าไปลงทุนตรงนี้นอกจากนี้ผู้นำทั้งสองนะครับก็ยัง เห็นพ้องต้องกันนะครับว่าจะทำงานร่วมกันเพื่อสร้างความแข็งแกร่งผ่านสภาประเทศผู้ผลิตน้ำมันปาล์มหลังจากที่สหภาพยุโรปวางแผนจะทยอยยกเลิกการใช้เชื้อเพลิงจากน้ำมันปาล์มนะครับภายในปี สองพันสามสิบ เพราะว่าทาง อี ยู เขามองว่าพลังงานจากน้ำมันปาล์มนะครับมีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำลายป่าแล้วก็ไม่เป็นผลดีกับสิ่งแวดล้อม
หลังจากหารือเสร็จสิ้นนะคะ ทั้งสองผู้นำเขาก็มีการลงนามบันทึกความเข้าใจ แปด ฉบับเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขนส่งสินค้าทางเรือ การสนับสนุนทางการเงิน การส่งออก นำเข้าพลังงานสีเขียว แล้วก็พัฒนาอุตสาหกรรมแบตเตอรี่นะคะ ซึ่งก็มีการหวังว่าจะช่วยเพิ่มมูลค่าการค้า แล้วก็การลงทุนข้ามประเทศด้วยนะคะ ซึ่งนายกรัฐมนตรีมาเลเซียก็ได้มีการเชิญประธานาธิบดีโจโกวิโดโดนะคะ มาที่กัวลาลัมเปอร์เร็วๆนี้เช่นเดียวกันมีการส่งเสริมการเจรจาความร่วมมือหลายด้านแบบทวิภาคีนะคะ ก็เนื่องจากว่าโจโกวิโดโดเขาก็ต้องถูกโฟกัสหรือว่าจับตาในปีนี้ เพราะว่าเขาเป็นประธานอาเซียนด้วยนะคะ จริงๆจะมีการประชุมที่ใกล้จะเข้ามาถึง ซึ่งทางรายการเนชั่นทันโลกเราก็จะจับตาแล้วก็จะรายงานให้คุณผู้ชมเช่นเดียวกันก็คือ World Economic Forum
ครับ
ซึ่งจะเริ่มต้นในวันที่ สิบหก มกราคมที่จะถึงนี้ เดี๋ยวเราจะมีการรายงานข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะคะ
ครับ